<sighs> มันน่าเจ็บใจนะ ที่แบบ เกมมันเปิด แต่กูเล่นไม่ได้ เนี่ย ถามว่าคีย์กูมีไหม กูมี กดเข้าเกมแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เสือ ตอนแรกแม่งก็เล่นได้ดีๆอยู่หรอก เปิดคอมใหม่มาสักพักนึงแม่งเล่นไม่ได้ ไอ้เหี้ย กูทัก จี เอ็ม ไป แม่งบอกให้กูปิดไฟวอล เดี๋ยว กูให้ดู กูปิดจนไม่มีเหี้ยอะไรแล้วแดงแป่อะไรของมึง ไอ้ห่า กูก็อยากเล่นไม่ได้ ไอ้สัส อะโดด เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย เทคเมเนเจอร์ ดู ปึ๊บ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 เปิดอันจอกูอยู่ไหนไอ้สัส แม่ง กดเข้าผ่าน Garena แม่งยังไม่รันอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่กดกดว่าเข้าเกมแม่งเข้าได้แต่เกมแม่งไม่รันให้กูไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย เนี่ย ดูกูพอกูรันเกมผ่านไอ้นี่นะเว้ย เนี่ยเข้าไฟล์เกมมาปุ๊บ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  ปุ๊บ อ่ะผ่านไคลแอน ปั๊บ ไอสัตว์แม่งเข้าได้ คืออะไร ไอ้ที่กูเข้าผ่าน Garena ไม่ได้เนี่ย โอ้ย พูดถึงถ้าแม่งเข้าผ่านอันนี้ปุ๊บ เข้าไปแม่งก็เล่นไม่ได้อยู่ดีเหี้ยเพราะไม่ได้เข้าผ่าน Garena แม่งก็จะบอกว่า เกิดปัญหาจากการเชื่อมต่อคุย